ไปอัปเดตเรื่องของมติครม.กันหน่อยค่ะ ท่านรองรัชดาอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณเอพี่ถนอมและท่านผู้ชมค่ะ
ครับผมครม.เมื่อวานมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะท่านรองค่ะ
อันนี้น่าจะได้รับทราบข้อมูลกันไปแล้วหลักๆนะคะ ในเรื่องของมาตรการลดค่าครองชีพกับกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่าพูดในมองในอีกมุมนึงดีกว่านะคะ ว่าเมื่อวานนี้ครม.ได้อนุมัติงบประมาณที่มาจากการกู้เงินเนี่ยรวมแล้วเนี่ย 9.1 หมื่นล้าน ซึ่งแบ่งเป็นหลักๆก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าครองชีพ แล้วก็ประคับประคองการจ้างงานนะคะ ครบเลยเมื่อวานนี้ ลดค่าครองชีพอย่างที่ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าให้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ใน สมัยเราโครงการเราชนะที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ คนสองกลุ่มนี้ก็มีประมาณเกือบ 15 ล้านคนที่จะได้รับเงินเติมเงินเข้าไปในบัญชีเพื่อซื้อของในร้านธงฟ้าเพิ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกากับธันวาคม จากที่ตอนนี้ได้รับอยู่แล้วเดือนละ 200 บาท ตอนนี้ก็จะเพิ่มให้อีกในพฤศจิกากับธันวาอีก 300 ก็แปลว่า 2 เดือนสุดท้ายของปีนี้ท่านจะได้รับ 500 บาทไปซื้อของในร้านธงฟ้าได้ค่ะ
ครับ
ส่วนคนละครึ่งนะคะ ย้ำอีกนิดนึงว่ายังเหลืออีกประมาณ 100,000 สิทธิ์นะคะ ให้ประชาชนไปลงทะเบียน และตอนนี้ก็จะได้รับจากรัฐบาลเป็น 4,500 บาทแล้ว เมื่อวานอนุมัติเพิ่มให้อีก 1,500 บาท เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ไปลงถ้าลงตอนนี้ก็จะได้ 4,500 บาท แล้วก็ใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้นะคะ
อืมค่ะ
ผมต้องไปสมัครแล้วล่ะทุกท่าน
ค่ะ
พี่ยังไม่ได้อีกเหรอคะพี่ถนอม
เอาพี่ถนอมยังอีกเหรอคะ
พี่พลาดแล้วนะคะเอ๊ะใช้ไปครั้งนี้รอบ 3แล้วนะ
ฮะ นี่เหลืออีกแสนสิทธิ์นี่อาจารย์บอกใช่ไหม
ยัง 100,000 ใช่ค่ะ
ไปเลยรีบลงสมัครเลยค่ะ
แสดงว่า
ได้ทีเดียว 4,500 เลยใช่ไหมคะ
รีบเลยนะคะ
<coughs> แสดงว่าผมก็ไปลงได้แล้วจะได้ 4,500 ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่า
ก็คือตอนนี้พันอาจจะยังไม่ได้ 1,500 ทันทีนะคะ เพราะว่า 1,500 นี่เดี๋ยวน่าจะช่วงเดือนพฤศจิกา แต่ว่าเบื้องต้นถ้าลงวันนี้ก็จะได้
อืม
3,000 แน่นอนก่อน
3,000
แล้วเดี๋ยวจะทยอยอีก
อ๋อได้แน่นอน
1,500 เข้ามาค่ะ
คือเคยสมัครอยู่
อืม ช่วงแรกเลยใช่ไหม
แล้วก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหน
อ๋อนี่คือพี่ถนอมเขาไม่ออกไปไหนเลยค่ะท่านรอง
ได้ ได้แต่ร้าน
ทานข้าวอยู่ที่สถานีอยู่ในรถทานข้าวในรถด้วยเอามาจากบ้าน
ได้แต่ร้านข้างทาง
ตอนนี้ซื้อออนไลน์ก็ได้
เออใช่ไหม
ซื้อร้านอาหารออนไลน์ให้ไปส่งที่บ้านด้วยนะคะ
ลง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 
ลูกชายสองคนนี่เขาก็ลงได้เขาก็ไม่ได้ลงนะ
ต้องรีบลง
น่าถ้างั้นไปใช้สิทธิ์นะคะทั้ง4คนที่บ้าน
เออ
งั้นถ้ายังไม่ใช้คนละครึ่งก็ไปโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ได้ค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้ก็อนุมัติให้อีกนะคะ เพิ่มเพื่อสร้างแรงจูงใจ เพราะกลุ่มนี้ก็คือสำหรับกลุ่มที่คนที่ยังมีเงินอยู่ในบัญชีอีกเยอะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
จากเดิมเนี่ยถ้าซื้อของในร้านที่ร่วมโครงการ อันนี้ร้านที่จ่ายเรียกว่าอะไรนะที่เป็นในห้างก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ 60,000 ก็จะได้เงินเป็น e-voucher คืนไปให้ไปช็อปต่ออีกเนี่ย 7,000 บาท แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่มให้อีก 3,000 นะคะสำหรับ e-voucher หรือว่าการที่จะได้รับเงินคืน ถ้าเกิดไปช้อปปิ้ง เกินที่เกณฑ์เดิมให้เนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนเขาเรียกว่าเพิ่มแรงจูงใจให้เงินคืนมากขึ้น ยิ่งช็อปยิ่งได้มากขึ้นค่ะ
อืม
อืม
นี่เขาเติมเงินเข้ามา
สำหรับคนมีสตางค์หน่อยนะคะใช้โครงการนี้ก็ดีค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงลดค่าใช้จ่ายถูกค่ะ
ลดค่าใช้จ่ายเชิญครับอาจารย์ครับ
แล้วก็อีกอันนึงคือประคับประคองการจ้างงาน อันนี้ครม.เห็นชอบในหลักการมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ครั้งนี้นะเห็นชอบในกรอบวงเงินอีก 37,000 ล้านที่จะช่วยเหลือ SME คือผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างไม่เกิน 200 คนเนี่ย รัฐบาลก็จะช่วยให้เรียกว่าสนับสนุนเป็นคล้ายๆกับค่าเงินเดือนนะคะ ให้ลูกจ้างเป็นหัวละ 3,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน แต่เฉพาะลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ อันนี้ก็คือจะโอนให้กับนายจ้างไป
อืม
เพื่อให้นายจ้างไม่เอาลูกจ้างออก ต้องรักษาระดับการจ้างงานให้ไม่ต่ำกว่า 95% ถึงจะได้รับการช่วยเหลือในส่วนนี้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ใช้เงินโดยภาพรวม
ก็
91,000 ล้านนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นใส่เข้าไป 91,000 ล้าน แต่ว่ามันจะมีผลทวีคูณอีกมาก ก็เท่ากับว่าจะมีเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจมากกว่าแสนล้านอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เงินอันนี้ก็คือใช้กรอบเงินกู้500,000 ล้านนี่ตอนมีสภาพัฒน์เขารายงานไหมครับว่าตอนนี้พอใช้ไปก้อนล่าสุดเนี่ยก้อนนี้แล้วจะเหลือเงินอีกเท่าไหร่ครับ
มีค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ตัวเลขไม่ได้อยู่ข้างหน้าต้องขออภัย เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังแล้วกัน
ครับ เชิญต่อเลยครับอาจารย์อีกประเด็นหนึ่งถามก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราคาน้ำมันคุยกันบ้างไหมเพราะวันนี้ชาวบ้านบอกเฮ้ยรายการเราไม่พูดถึงราคาน้ำมันเลย <laughs> นะครับขึ้นแทบจะทุกวันดูราคาน้ำมันตลาดโลกก็ขึ้นเมื่อวานนี้รถบรรทุกก็เคลื่อนกระบวนส่งเป็นกัน
ใช่ ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับอาจารย์ครับปรับทุกข์กันบ้างไหมเมื่อวานนี้ครับ
มีคุยค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีคุยกันหลังจากครม.ประชุมเสร็จท่านนายกก็เชิญ ท่านรองนายกเนี่ยไปประชุมต่อเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลแล้วก็สถานการณ์แล้วก็รับฟังความคิดเห็นกับจากท่านรองนายกที่กำกับดูแลหลายกระทรวงที่มันเกี่ยวข้องกับทางด้านที่จะถูกกระทบจากราคาน้ำมันนะคะ ก็คุยอยู่ แต่ต้องเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าเห็นใจรัฐบาลก็กังวลแล้วก็รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แต่เนื่องจากว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยมันสูงขึ้น แล้วก็ในหลายๆประเทศก็ เผชิญกับปัญหานี้หมด การที่จะใช้เงินจากกองทุนน้ำมันมา ช่วยเหลือรักษาระดับราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องมองในระยะยาวอะค่ะถ้ารีบเอามาใช้แล้วเงินในกองทุนมันเหลือแบบน้อยในระยะต่อไปเนี่ยอันนั้นก็น่ากลัวแต่ก็ต้องพิจารณาดูว่าจังหวะไหนถึงจะเหมาะสมที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องของราคาแต่ว่าติดตามสถานการณ์อยู่อะค่ะก็คงจะมีมาตรการออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ
อืมเรื่องของน้ำมันเชิญต่อแล้วครับอาจารย์ครับ
ค่ะเอาเป็นเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์แล้วกันนะครั้งก่อนเราก็คุยในเรื่องของการที่จะโปรโมทเรื่องวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแล้วก็อาหารไทยให้ต่างชาติเป็นที่รู้จักนะคะเมื่อวานนี้ทางครม.ก็เห็นชอบที่จะ ให้ประเทศไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยไปลงนามความร่วมมือกับทบวงกิจการภาพยนตร์ของจีนเราจะทำ MOU กันเรียกว่าจะพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยกันระหว่างไทยจีนสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดๆก็คือการผลิตภาพยนตร์ด้วยกันซึ่งจะกลายเป็นหนังทั้งของสองสัญชาติคือทั้งสัญชาติไทยสัญชาติจีนคำว่าผลิตภาพยนตร์ร่วมกันก็อาจจะใช้นักแสดงของเขานะคะมาถ่ายทำที่เมืองไทยส่วนหนึ่งเมืองจีนส่วนหนึ่งประโยชน์ที่จะได้ก็คือที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีโควต้าการนำเข้าภาพยนตร์ไปฉายอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราผลิตหนังที่เป็นสองสัญชาติคือทั้งไทยทั้งจีนเนี่ยของเราก็ไม่ต้องไปผ่านโควต้าก็คือไป ฉายในจีนได้มากเท่าที่เราจะผลิตเพราะว่าถือว่าเป็นหนังสัญชาติจีนด้วยก็เท่ากับว่า
อืม
เรามีโอกาสที่จะไปเผยแพร่ดาราไทยวัฒนธรรมไทยของที่เป็นไทยๆในตลาดจีนเพราะว่าธุรกิจโรงหนังภาพยนตร์เนี่ยของจีนนี่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะคะรองจากที่สหรัฐแล้วตั๋วหนังนี่ยอดปี62นี่เขาขายตั๋วได้
อืม ค่ะ
300,000 กว่าล้านบาทค่ะ
อืม
ถือว่าก็เป็นอีก
63 64 มีโควิดก็เลยไม่ขายมันยังไม่ได้ สัก
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตรงนี้ได้ดีมันก็หมายถึงการที่เราจะทำให้คนจีนเขารู้จักหนังไทยรู้จัก
62 ก่อนนะคะ
ประเทศไทยวัฒนธรรมไทยใช่ก็เป็นการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ในอีกลักษณะหนึ่งค่ะ
วัฒนธรรมไทย ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นข้อตกลงใช่ไหมครับข้อตกลงของทั้งสองประเทศผมเข้าใจว่า
ใช่ค่ะ ข้อ ตกลงร่วมกันของสองประเทศ
จีนเนี่ยจะถูกอิทธิพลทางวัฒนธรรมของบางประเทศที่จีนไม่อยากให้เข้ามา อย่างเช่นเกาหลีนะชัดเจนมากนะถ้า
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เจอเกาหลีเข้ามาอยู่ในจีนเนี่ยจีนจะเข้าไปในเกาหลีนะเกาหลีคนกี่ล้านนะ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ไหมไม่ถึง50
ใช่ค่ะ
แต่เกาหลีเข้าในจีนเนี่ย1,400ทีเดียวเพราะฉะนั้นเขา
โอ้โห
ร่วมกับไทยเนี่ยเขา
แต่ก็ ดีกว่า
เนาะเออ ก็เป็นความอีกร่วมมือหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็ถ้ามีเวลายังเหลือพูดถึงเรื่องของ
เชิญครับอาจารย์ครับ
นิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์นิดนึงค่ะเมื่อวานครม.
ค่ะ
ก็เห็นชอบนะคะคือรับทราบในหลักการก่อนว่าทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาอยากจะให้มีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์ก็คือเป็นการพัฒนาฝีมือคนที่อยู่ในคุกละค่ะให้มีทักษะในการประกอบอาชีพในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมเองก็ขาดแคลนแรงงานเพราะฉะนั้นถ้าสามารถ ตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์ได้จริงก็คือเป็นความร่วมมือของกรมราชทัณฑ์แล้วก็ภาคเอกชนนะคะแล้วก็คือกนอ.การนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้ภาคเอกชนก็มีแรงงานแล้วก็ คนที่ถูกจำคุกอยู่ตอนนี้เขาก็มีทักษะมีงานทำมีรายได้พอ ถูกได้รับการปล่อยตัวก็สามารถเดินหน้าในชีวิตต่อไปได้อันนี้เป็นรับทราบในหลักการก่อนนะคะแล้ว
อืม ค่ะ
ที่กำหนดมาในหลักการก็คือนักโทษที่จะได้ไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายแล้วค่ะจวนจะได้รับการปล่อยตัวได้ลดวันต้องโทษแล้วค่ะแล้วถ้าไปทำงานก็จะต้องใส่กำไล
ได้แล้วอา ค่ะ
EM ที่ข้อเท้าซึ่งวันนี้ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาก็มี นัก ผู้ต้องขังบางคนเนี่ย ไปทำงานอยู่ในบางโรงงานอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการนำร่องแต่ระยะต่อไปก็มีแผนว่าจะทำให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์ค่ะ ก็เป้าหมายในพื้นที่จังหวัดในเรือนจำชั่วคราวบางหญ้าแพรกที่สมุทรสาครนะคะเรือนจำกลางชลบุรีเรือนจำกลางสมุทรปราการแล้วก็เรือนจำกลางระยองอันนี้เป็นการ ในหลักการก่อนขอย้ำส่วนจากนี้ไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปพิจารณาวางแผนว่าแล้วจริงๆมันทำได้หรือเปล่า สมมุติว่าถ้าทำได้จริงเนี่ยก็ตั้งเป้าว่าจะมีการพัฒนาแล้วก็ส่งผู้ที่ได้รับการพักการลงโทษไปทำงานในสถานประกอบการได้ประมาณ 16,000 คนต่อปีค่ะ
อืม ครับนี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันทุกวันพุธนะคะ
ครับ